วันนี้มาเล่นบาคาร่าทุนน้อยอีกเช่นเคยค่ะ มากับทุน ห้าสิบ บาท เรามาลุ้นไปด้วยกันค่ะว่าจะปั้นไปกำไรเท่าไหร่ มาเริ่มไม้แรกกันค่ะ ไม้นี้ขอไปที่น้ำเงินก่อนละกัน ออินได้เลยค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับ
ไม้แรกเข้าไปค่ะ ตามเขาโปร่งนะคะ มันไหลมาปิงปอง ไม้นี้ขึ้นน้ำเงินอีกไม้หนึ่งค่ะ เขาไพ่อาจจะมาในรูปแบบสามตัดสามก็ได้นะคะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับตับตับ
ไม้นี้ขอเล่นที่น้ำเงิน ตามเขาไพ่สามตัดสามก่อนนะคะ ห้องนี้ไพ่คู่มันมาดี
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยาก
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้า
เขาไพ่หลักมันตัดมาแบบนี้ ไม้นี้จะขึ้นสองตัดหนึ่งละกัน เล่นน้ำเงินออินไปค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 โอ้โห
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me?
ไม้นี้เราเล่นแดงกันต่อค่ะ ตามสองตัดหนึ่งต่อค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 โอ้โห
Don't you want me?
ไม้นี้ลุยต่อตามเขาไพ่หลักไปเลยค่ะ สองตัดหนึ่งขึ้นน้ำเงินเลยค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ